สแกนยังไงครับคุณหมูคำครับแสดงสแกนยังไงนะครับ อื้อหือ ข้อมูลออกมาเลยนะครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ สามารถดูข้อมูลได้เลยใช่ไหมครับ เรียนแบบนี้สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
โอ้โห สุดๆนะครับ